คือเมื่อเช้าครับผมก็เข้าไปนั่งเช็คพอร์ตตัวเองตามปกติ แล้วผมก็สงสัยว่าเอ้ยทำไมเปอร์เซ็นต์ของ Return ของพอร์ตผมเนี่ยมันน้อยจังวะ แค่ 1.97%เองเป็นไปได้ยังไง ผมก็เลยไปนั่งกดเครื่องคิดเลขดูว่าไอ้จำนวนเงินที่ผมใส่ไปทั้งหมดเนี่ยลบกับมูลค่าพอร์ตปัจจุบันมันควรจะอยู่ที่ 6%นี่ แล้วผมก็ถึงจะได้เข้าใจว่า อ๋อ เพราะว่าไอ้ Interactive Broker หรือ Broker ที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันเป็น TWR ครับ ที่เขาคำนวณเปอร์เซ็นต์ gain ให้ผมอะมันก็เลยทำให้ผมรู้ว่าจริง ๆ แล้วโลกใบนี้มันมีวิธีวัดมูลค่าพอร์ตมากกว่า 1 อย่างนะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมานั่งคุยกันเรื่องนี้แล้วก็ผมเห็นหลาย ๆ คอมเมนต์ในโพสต์เนี่ยครับอาจจะเข้าใจผมผิดก็เลยจะมาอธิบายขยายความด้วยเนาะว่าไอ้คำว่านั่งทับมือของผมเนี่ยจริง ๆ แล้วผมหมายความว่าอะไรกับ topic สุดท้ายเนาะก็นอกจากอัปเดตพอร์ต ผมมีโยกเงินสดที่ถือเนี่ยไปถือ SGOV ด้วยก็เลยมาพูดคุยกันเรื่อง Cash Management กับทำไมผมยังกล้าซื้อหุ้นอยู่ในช่วงที่มัน all time high นะครับ โอเค น่าจะอัปเดตค่อนข้างเยอะนะวันนี้มาเริ่มกันเลยที่หัวข้อแรกก็คือไอ้เรื่องนี้นะ TWR เนี่ยครับมันคือการวัดค่าเฉลี่ยแบบใด ผมลองไปคุยกับ AI มา มันมีอยู่ 3 แบบในการวัด performance ของพอร์ตนะครับ simple เนี่ยก็คือ simple เลย แบบที่ผมทำเมื่อเช้าเนาะก็คือเอามูลค่าของพอร์ตตอนนี้ลบกับ initial หรือว่าเงินที่ผมใส่ไปตอนแรกหารด้วย initial ถูกไหมอันนี้คือการหาเปอร์เซ็นต์แบบโง่ๆคูณ100ก็จะได้เป็นเปอร์เซ็นต์ตัวหนึ่งออกมา ก็คือ simple ต่อมาคือ time weighted return หรือ TWR เนาะที่โบรกเกอร์ของผมมันทำให้กับ Money Weighted Return ที่ผมเห็นบางคนส่วนใหญ่ก็ใช้กัน ซึ่งมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันเท่าที่ผมไปหามาก็คือแบบนี้ time weighting เนี่ยคือการที่เราอะครับหา return ของช่วงเวลาช่วงเวลาหนึ่งแล้วก็เอามาเป็นค่าเฉลี่ยของทั้งหมดเนี่ยมาบวกกันเป็นค่าเฉลี่ย จะได้ตัวเลขตัวเลขหนึ่งออกมา ที่เป็น time weighted return ซึ่งถ้าเป็นพอร์ตผมตอนนี้ก็คือ 1.97%เมื่อกี้ แต่ถ้าเรา calculate ด้วย money weighting return เนี่ย อันเนี้ยมันจะนับ cash flow ที่เราใส่เข้าไปทั้งหมด จังหวะที่เรากดซื้อทั้งหมด เพราะมันไม่ได้มีช่วงเวลาหรือค่าเฉลี่ยแบบไอ้ time weighting ตอนแรกเนาะ มันจะทำให้เราเห็น performance ของเราจริง ๆ ที่เราใส่เงินเข้าไปจริง ๆ แต่ไอ้ time weighting เนี่ยมันเหมาะสำหรับผู้จัดการกองทุนที่เขามีลูกค้าที่มากดฝากกดถอนเงินเนี่ยตลอดเวลา มันเลยดีกว่าในการหาค่าเฉลี่ยนะครับ มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าหรือจริงๆผมใช้ MWR ดีกว่าไหมวะ เพราะว่ายังไงไอการกดฝากเงินถอนเงินอะมันเป็นผมที่ตัดสินใจอยู่แล้ว มันไม่ใช่ลูกค้าผมที่ตัดสินใจ ผมไม่ได้เป็นผู้จัดการกองทุนแบบนั้น ผมบริหารเงินตัวเองที่ผมตัดสินใจว่า เอ้ยวันนี้ผมจะฝากวันนี้ผมจะถอน ซึ่งที่ผ่านมานะครับ ผมฝากไปตอนต้นปีเนี่ย4ครั้ง แล้วก็ยังไม่เคยกดถอนเลยสักครั้งนะครับ ผมฝากไปทั้งหมดยอดรวม 12,000 USD เนี่ย เมื่อตอนต้นปีแล้วก็กดสร้างช่องนะสร้างพอร์ตนี้มาด้วยกัน แล้วก็ยังไม่เคยกดถอนเลยสักครั้ง เพราะฉะนั้นใช้ MWR ไปก็น่าจะ make sense กว่าหรือเปล่า เพราะว่าผมก็ไปเห็นคุณโจเซฟเขาก็ใช้ MWR นะครับในการวัด performance ของพอร์ตเขา ซึ่งถ้าเรามาดูไอ้ MWR ของพอร์ตผมเนี่ย คือใน หน้าโฮมเพจมันโชว์ TWR เนาะแต่ว่าถ้าไปดูไส้ในเนี่ยเราสามารถเลือกตรงนี้ได้นะครับว่าเอาเป็น MWR เนี่ย Money Weighted Return ได้ ซึ่งถ้าเราเปลี่ยนอันนี้ปุ๊บ ก็จะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตผมเนี่ยมันเพิ่มขึ้นแหละ แล้วก็ทำให้ผมคิดว่าเออหรือจริงๆแล้ว Return ของพอร์ตผมเนี่ยมันมากกว่าดัชนีแล้วหรือเปล่า เพราะว่าถ้านับตั้งแต่เปิดพอร์ตเริ่มซื้อหุ้นเนี่ยดัชนีบวกมา 5%นะครับ อันนี้ดัชนี S&P เนาะ S&P 500 ส่วน NASDAQ เนี่ยบวกมา 6.7%ส่วนพอร์ตผมเนี่ยถ้านับแบบรวมทั้งหมดรวมยอดนะ มันจะเป็น 8%ไม่ใช่ 1.9%เมื่อกี้เนาะซึ่งมันก็ทำให้ผมเปิดโลกว่า อ๋อ จริง ๆ แล้วอะเรามีวิธีวัด performance ได้หลายอย่าง ซึ่งส่วนใหญ่ก็คงจะดูแค่ simple return กันแหละ แต่พอรู้แล้วว่าหลังจากนี้ผมก็จะเปิดทั้ง time weight ทั้ง money weight เลยแล้วกัน จะได้เห็นเนาะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าผมไม่ได้ฝากถอนบ่อยๆ ไอ้สองอันเนี้ยมันจะวิ่งเข้าหากันเองแหละ ต่อมานะครับ เรามาเข้าหัวข้อต่อไปก็คือไอ้โพสต์นี้เนาะ ผมเขียนไปในโพสต์ YouTube ว่าโอ๊ยสะกดผิดด้วย ในช่วงเวลาที่ตลาดโลภสุดๆเนี่ย หรือว่าไอ้ดัชนีนี้เนาะ Fear and Greed Index มันเข้ามาอยู่ในโซน Extreme Greed เนี่ย ก็คือคนส่วนใหญ่เขาโลภกัน ผมเขียนไปว่ามันเป็นการเตือนอีกนัยหนึ่งว่าเรานั่งทับมือได้แล้วนะ แล้วก็ปล่อยให้เงินมันทำงานอย่าไปดูกราฟเยอะ แล้วผมก็เขียนไปว่าผมเปลี่ยนเงินสดในพอร์ตเนี่ยไปถือ SGOV นะครับ หรือว่า ETF Short Term Treasury Bill เนาะแต่มันก็ยังดีที่ไอเนี้ยมันขายได้ตลอดเวลานะครับทุกคน ซึ่งพอโพสต์ไปปุ๊บ ก็มีคอมเมนต์หลาย ๆ คอมเมนต์นะครับ ที่ไม่รู้จัก SGOV ใน Discord เองก็เช่นกันนะครับ ไม่รู้ว่ามันมีสิ่งนี้อยู่บนโลกเนาะวันนี้ก็เลยจะมาคุยกันเรื่องนี้ด้วย แต่ก่อนหน้านั้นเรามาคุยกันเรื่องนั่งทับมือก่อน คือผมอ่ะจะต้องบอกว่าผมพอใจกับจำนวนเปอร์เซ็นต์ของหุ้นที่มีในพอร์ตแล้วนะครับไอ้สาเหตุที่ผมเขียนโพสต์นั้นอ่ะไปว่าผมนั่งทับมือ มันแค่สาเหตุนี้เลยเว้ยทุกคน แต่ถ้าผมยังถือเงินสดเยอะอยู่อ่ะผมก็คงหาจังหวะหาหุ้นที่ราคามันแฟร์ซื้อเพิ่มอยู่ดีนั่นแหละ คือถ้าย้อนกลับไปเมื่อ 3 เดือนที่แล้วนะครับ จะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์ของ cash ของพอร์ตผมอะ่ะมันคือ 68%เลยนะเว้ย แต่ตอนนี้ครับ เอา EP ล่าสุดก่อนก็ได้ EP ที่ 8 จะเห็นว่ามันเหลือแค่ 16%แต่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เลยนะ <laughs> มันเหลือแค่ 7%เองเว้ยทุกคน ซึ่งผมเปลี่ยนเป็น SGOV หมดแล้วนะ ซึ่งจาก EP ล่าสุดนะครับ EP ที่ 8 มาถึงตอนนี้นะครับ ถึงมันจะผ่านมาแค่ 10 กว่าวันนะ ผมก็ยังซื้อหุ้นเพิ่มมาตลอดนะ จนผมไปโพสต์นั้นนะซึ่งสาเหตุหลักๆที่ผมซื้อนะครับ ก็คือผมมีเงินไทยบาทที่พร้อมจะเติมเข้าในพอร์ตเนาะ มันทำให้ผมอะไม่อยากถือเงินสดตรงเนี้ยเยอะขนาดนั้นแหละ ก็เลยหาหุ้นที่มันยังพอแฟร์อยู่ให้ผมซื้อได้นะครับ ซึ่งเครื่องมือตัวแรกที่ช่วยผมเลยก็คือ Investing Pro นะครับ อันนี้สามารถสนับสนุนช่องผ่านการกดลิงก์ด้านล่างไปซื้อได้นะครับ ไอ้เครื่องมือ Investing Pro เนี่ยมันจะบอก fair value ของ Investing แล้วก็ fair value ของ Analyst เนาะให้เราเห็นคร่าวๆ คือผมไม่ได้เชื่อมันทั้งหมดนะครับ เพราะว่าผมก็ทำ DCF model เองด้วยนะ แต่ว่ามันก็พอดูกะกะได้แหละ ซึ่งเอาตามความคิดของผมแล้วก็โมเดลที่ผม run นะ หุ้นที่ผมซื้อเนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ได้เกิน fair value ขนาดนั้น อาจจะมีบางตัวที่ over นิดๆ แต่ว่า position ผมน้อยมากอย่างเช่น Toast เนี่ยผมอยากจะเพิ่ม position มันถึงว่าราคามันจะอยู่ด้านบนแล้วก็ตามเนาะแต่ตัวอื่นๆที่ผมซื้อไปเนี่ยผมยังรู้สึกว่าราคามันไม่ได้วิ่งหนีกับ fair value ขนาดนั้นในความคิดเห็นของผมนะ ย้ำอีกทีว่าอันเนี้ยมันค่อนข้างที่จะ subjective ถูกไหมอย่างที่ผมยกตัวอย่างไปในคลิปหุ้นถูกหรือแพงอ่ะก็คือก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่ง100 บาท บางคนอาจจะบอกว่าถูกบางคนอาจจะบอกว่าแพง แต่ไอ้หุ้นที่ผมซื้อไปอะครับผมรู้สึกว่ามันยังอยู่ในช่วงที่พอรับได้แล้วกันกับ goal แรกก็คือผมยังมีเงินสดตรงนี้อีก 7%แล้วก็ยังมีเติมได้อีกก็จะลดสัดส่วนหุ้นในพอร์ตเปอร์เซ็นต์มันก็จะลดตามถูกไหมครับถ้าผมเติมเงินเข้าไป ก็คือถ้าผมเห็นโอกาสแล้วสมมติหุ้นมันร่วงเนี่ยผมก็ยังมีเงินสำรองที่จะสามารถเอามาใช้ซื้อหุ้นเพิ่มได้เนาะแต่ว่าในบรรดาหุ้นที่ผมซื้อเพิ่มเข้าไปนะครับมันจะมี 1 ตัวที่หลายๆคนน่าจะสงสัยว่าทำไมผมถึงซื้อเพิ่มเนาะ Google เนี่ยที่ผ่านมาเราก็จะเห็นข่าวที่ค่อนข้างจะโอเคเนาะอย่างเช่น OpenAI เนี่ยได้ทำดีลใหม่ที่พึ่งคลาวด์ของ Google และแทนที่จะพึ่งแต่ Azure ของ Microsoft เนาะสาเหตุหลักๆก็คงเป็น capacity แหละครับก็คือ capacity ของ Azure เนี่ยน่าจะเต็ม และถ้าให้เดาก็คือ Microsoft ลงทุนใน OpenAI ถูกไหมนั่นก็แปลว่า Microsoft ก็คงได้เงินจาก OpenAI เนี่ยน้อยมากๆ ที่เขาปล่อยเช่าพื้นที่คลาวด์ให้ OpenAI มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ Microsoft ก็เลยไม่ได้อยากให้พื้นที่กับ OpenAI เพิ่มมากกว่านี้นะครับ OpenAI ก็เลยต้องไปหาเจ้าอื่นก็คือ Google นั่นเอง ต่อมาก็คือ 2 อันนี้ อันแรกก็คือถ้าดูทวีตของคุณโจเซฟนะ จะเห็นว่า Waymo กำลังจะ double fleet เนี่ยจาก 1,500 เป็น 3,000 ภายในสิ้นปีหน้า ซึ่งเป็นการเติบโตที่ค่อนข้างเร็วแล้วก็คนมองข้าม Waymo ไปกันเยอะมากเนาะ ต่อมา YouTube มี viewership บนทีวีมากกว่า Netflix ไปแล้วนะครับ ยังไม่พอ Google Cloud ก็โต Google Ad Search ก็โต แต่ Google ยังอยู่ที่ประมาณ 19 PE แล้ว Google เขาก็ใช้ YouTube อย่างเป็นประโยชน์ก็คือเอา AI Overview เนี่ยมาสรุปวิดีโอใน YouTube ได้ด้วยเป็นไฮไลท์อย่างนี้ ก็คือเขามีข้อมูลของผู้ใช้จาก YouTube ที่ทำคลิปเนี่ยมหาศาลอยู่ในมืออีกเช่นกัน และถ้าเราดูกราฟนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าผู้ใช้ AI ของ Google เนี่ยมันเพิ่มมาตลอด และที่สำคัญก็คือ Traffic จากแชทบอทเนี่ยถ้าเราตัดพวก ChatGPT OpenAI.com กับ Google.com ทิ้งเนี่ยส่วนใหญ่ Traffic มันวิ่งเข้าไปหา YouTube นะครับ ก็จะเห็นว่าข้อมูลที่คนส่วนใหญ่ชอบเขาชอบข้อมูลจาก YouTube กันค่อนข้างเยอะ ซึ่งตอนนี้มันคือการเผาเงินครับ AI ทุกเจ้ากำลังเผาเงินแข่งกัน แต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าจะมีใครเปลี่ยนจาก per click ของ ad เนี่ยเป็น per token ได้ และทำเงินจากตรงนี้ได้ มันคือ Google ครับ ผมก็เลยเพิ่ม position ใน Google นิดนึง ถึงแม้ว่าผมจะยังกลัวศาลคดีความยังไม่สิ้นสุดเนาะของ Google ที่เป็น monopoly ผมยังไม่รู้ว่าโทษของมันคืออะไร ผมก็ยังกลัวอยู่ แต่ว่าถ้าเรามาดู pie chart อันนี้เนาะ ผมเคยพูดไปว่าผมจะอยู่อยากให้ Google เนี่ยไม่เกิน 10%แต่ตอนนี้มันเกินแล้วแหละ แต่อย่าลืมว่าผมมีเงินที่จะมาเติม cash ตรงนี้ได้อีกนะครับ ซึ่งถ้าผมเติม cash ไปอ่ะโอเค ตรงนี้เปอร์เซ็นต์มันจะลดลงเอง มันจะลดลงไปต่ำกว่า 10%เองเนาะ ก็ผมก็เลยเออใส่ไป เพราะว่าราคาหุ้นตอนเนี้ยที่แฟร์ที่สุดในพอร์ตผม ผมรู้สึกว่าก็คือ Google นี่แหละ เพราะว่าปัจจัยภายนอกมันกดเอาไว้อยู่ทำให้ราคามันยังไม่ขึ้นเนาะ ต่อมาอีกอย่างหนึ่งของ Google นะครับก็คือไอ้สิ่งนี้ที่เขาประกาศไปในงานประกาศตัวเนาะ ผมรู้สึกว่าสิ่งนี้มันก็จะสามารถสร้างมูลค่าในการช้อปปิ้งของคนได้อีก ถ้าใครไม่รู้อันนี้มันก็คือเราสามารถอัปโหลดรูปตัวเองเนี่ยแล้วก็เอารูปเสื้อผ้าบนออนไลน์มาลองใส่กับตัวเองได้แบบเรียลไทม์ให้ AI gen ออกมาได้เลย เราจะได้เห็นโดยที่เราไม่ต้องลองเองนะครับ เป็นการซื้อของออนไลน์รูปแบบใหม่ที่เห็นภาพได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือความเสี่ยงของ Google มันยังมีเท่าเดิมครับ แต่ผมชอบความที่เขาพยายามชู customer first ก็คือสนใจผู้ใช้งานมากกว่า แล้วก็ยอม disrupt ตัวเอง เพื่อให้ผู้ใช้งานได้มีสิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็ช่างแม่งเการทำเงิน เอาการทำเงินเอาไว้ทีหลัง เดี๋ยวเขาค่อยคิด ซึ่งผู้บริหารเขาก็ให้สัมภาษณ์แบบนั้นนะครับว่าที่ผ่านมา Google ก็ทำแบบนี้มาตลอด คือทำยังไงก็ได้ให้ Search ของเขาดีที่สุดการทำเงินค่อยว่ากัน ซึ่งถ้า AI ของเขาดีที่สุดจริงๆ เดี๋ยวการทำเงินมันก็จะตามต่อมาเองนะครับ ผมก็เลยกล้า bet เพิ่มสัดส่วนจาก 10%เป็น 12%ในพอร์ตตอนนี้เนาะ แล้วผมก็คิดว่า margin of safety มันก็ยังมีอยู่ เพราะว่าถ้าเราตัด Search ทิ้งนะครับ ตัด Network ทิ้ง ตัด Other bet ทิ้งเนี่ย เราก็จะเห็นว่าไออีก 3 อันที่เหลือเนี่ย มันก็ยังโตแบบดีมากๆ แล้วก็ผมคิดว่าแค่ไอ้3อันเนี้ยสมมุติอีกสัก 5 ปี ผมรู้สึกว่ามันก็เพียงพอที่จะถือ market cap 2 trillion ด้วยตัวของมันเองได้แค่ 3 อันนี้นะครับ ถ้ามันยังสามารถเติบโตในเปอร์เซ็นต์เท่านี้ได้เนาะ ผมก็รู้สึกว่า 3 ตัวนี้มันไม่ควรจะเล่นอยู่ใน PE 20 สักเท่าไหร่ ในความคิดเห็นของผมนะครับ worst case ที่ผมคิดก็คือ search หายไปปุ๊บไอ้3ตัวนั้นก็ยังดึงให้ราคามันไม่ร่วงแรงได้ แปลว่าโอเคผมอาจจะขาดทุนแหละ แต่ก็คงไม่ได้ขาดทุนเยอะขนาดนั้น แต่ที่สำคัญก็คือมันไม่มีทางเกิด worst case นี้หรอก เพราะว่า search มันจะไม่ใช่หายไปปุ๊บอย่างนั้นอะเป็นไปไม่ได้ อย่างมากก็คือค่อยๆ หายถูกไหมครับ แล้วถ้าสมมุติว่าปีหน้า search มันยอดลดลง 10%ไตรมาสนึงลด 10%อย่างเงี้ย เออผมค่อยขายก็ยังทันถูกไหมผมก็คงขาดทุนนิดนึงแหละ แต่ก็ไม่ได้ขาดทุนเยอะขนาดนั้น ก็เลยคิดว่ามันมี margin of safety ดีอยู่ และอย่าลืมว่ามันยังมี other bet อื่นๆอีกด้วยนะครับของ Google เช่น SpaceX เขาก็ถือหุ้นอยู่นะ อย่างเช่น Waymo หรือว่า DeepMind AI เนี่ยซึ่งเป็น bet ที่เป็นเบอร์ต้นๆแล้วอะครับของ Google แต่แน่นอน disclaimer ก่อนว่าผมไม่ใช่ analyst นะ ผมเป็นแค่ใครก็ไม่รู้บน YouTube นะครับ ก็ไปทำ research กันเองนะครับ อย่ามาซื้อตามผมเลย เพราะว่าถ้าคุณดอยก็อย่ามาว่าผมด้วย <laughs> อ๋อ แล้วก็ที่สำคัญของ Google นะครับ ก็คือเรื่องคดีมันยังไม่จบเนาะ ในวันที่คดีมันสิ้นสุดมีบทลงโทษหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ราคามันอาจจะ gap up gap down ได้ก็ยังไงก็ทำใจรับมือกับราคาที่ผันผวนในช่วงคดีด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าใครที่สนใจ Google เนาะ ส่วนตัวอื่นๆที่ผมซื้อนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากเลย ผมอยากหาที่ที่ผมสามารถเอาเงินไปลงได้จริงๆเนาะ คือหุ้นชุดนี้ผมพร้อมดอยเป็นระยะเวลาหลายปีอยู่แล้วเนาะ ก็เออยังไงเราจะเติมตังค์อยู่แล้วยังไงก็ซื้อหุ้นไปเลยดีกว่า ผมก็เลยซื้อตัวอื่นเพิ่มไปตัวละนิดตัวละหน่อยนะครับ หรืออย่าง Uber เนี่ยผมแค่ซื้อตามที่ผมขาย Grab ไปนะครับ ก็จะเห็นว่าตรงนี้คือตอนแรกผมคำนวณผิดครับ ผมซื้อ Uber ไปปุ๊บ แล้วผมก็นึกว่าผมซื้อเท่ากับจำนวนที่ผมขาย Grab ไปใน EP ก่อนๆแล้วเนาะ แต่ผมมาดูแล้วมันยังไม่ถึง ผมก็เลยจำเป็นจะต้องขาย ASGOV ที่ผมซื้อไป 10 หุ้นเนี่ย ขายออกมา1หุ้นแล้วเอาเงินไปซื้อ Uber อีก 1 หุ้นให้มันครบกับที่ผมขาย Grab ไปเนาะ ก็คือเหมือนสลับหุ้นนะเหตุผลก็มีเท่านั้นครับ ส่วนตัวอื่นๆก็ตามนี้ ต่อมาเรามาคุยเรื่อง cash management กันนะครับ ก็จะเห็นว่าผมได้มีการซื้อ SGOV เข้าพอร์ตไปด้วยนะครับ นี่ SGOV คืออะไร SGOV ก็คือ iShare 0-3 เดือนนะครับ พันธบัตรอเมริกาที่เป็น ETF เนาะ ก็คือ ETF เนี้ยรวบรวมพันธบัตรอเมริกาที่ระยะเวลาสั้นๆนะครับแค่ 0-3 เดือนมาให้เราเหมือนเราถือพันธบัตรพวกนั้นก็จะได้เป็นปันผลทุกเดือนตามอัตรา interest rate ของพันธบัตรแต่ละอันเนาะซึ่งมันก็จะอยู่ที่ประมาณถ้าตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 4%มั้งถ้าผมจำไม่ผิดประมาณนี้แหละ ซึ่งไอ้พันธบัตรเนี่ยกระทรวงการคลังของอเมริกาเนี่ยที่ไทยเราซื้อตรงๆไม่ได้นะครับซื้อผ่านธนาคารนี้ไม่ได้ ก็เลยจะต้องซื้อผ่าน ETF พวกนี้เอา หรือถ้าใครเปิดโบรกนอกแบบผมก็สามารถซื้อตลาดรองแล้วก็ถือพันธบัตรจริง ๆ ได้เนาะแต่ถ้าจะถือพันธบัตรจริงๆอ่ะก็ควรจะถือแล้วก็รอครบกำหนดสัญญาไปเลย แต่ว่าการที่ผมซื้อ SGOV เนี่ยเพราะว่าผมต้องการ liquidity ครับ liquidity แปลว่าสภาพคล่องเนาะก็คือผม อยากซื้อหรือขายตอนไหนก็ได้ เพื่อที่จะโยกเงินเนี่ยไปซื้อหุ้นถ้าผมเห็นโอกาส ถ้าสมมติแบบอยู่ดีมีข่าวอะไรมาอีกทำให้หุ้นร่วงอีก ผมจะได้พร้อมโยกเงินเนี่ยกลับมาซื้อหุ้นใหม่ได้เลยนะครับ คือ point หลักเป้าหมายหลักของผมอะคือการซื้อหุ้นแหละ แค่ตอนนี้ผมยังหาหุ้นที่ราคามัน attractive หรือราคาน่าซื้อเนี่ยยังไม่ได้เจอขนาดนั้นเนาะหรือถ้าใครที่ใช้ Webull นะครับก็แค่ถือเงินในบัญชีหลักทรัพย์เป็น USD เนี่ยคุณก็จะได้ดอกเบี้ย 3.5%อยู่แล้วเนาะก็ใช้อย่างนั้นเอาก็ได้นะครับไม่ได้จำเป็นจะต้องไปซื้อ SGOV ก็ได้ ไม่ต้องนั่งซื้อขายด้วย ดีจะตาย กดเปิดพอร์ตได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ <laughs> แต่ถ้าเป้าหมายของคุณนะครับคือการถือเงินสำรองเฉยๆเนาะไม่ได้จะรอซื้อหุ้นแบบผมเนี่ยคุณก็อาจจะมองอย่างอื่นที่อาจจะโยกเงินช้าหน่อย แต่ก็ได้ดอกเบี้ยเยอะกว่า อย่างเช่น Dime FCD ก็ได้ที่ก็ได้ 5%ถูกไหมแล้วก็ข้อดีของมันก็คือเงินมันยังอยู่ในประเทศเนาะคือเราไม่ต้องเสียภาษีเงินได้จากต่างประเทศตามนี้ เพราะว่า Dime FCD กระเป๋า Dime FCD อะครับมันแลกเงินก็จริง แต่ว่าเงินอันนั้นนะยังอยู่กับธนาคารเกียรตินาคินคืออยู่ในประเทศเรา แต่ถ้าคุณโยกไปบัญชี Dime USD เนี่ยอันนั้นอะเงินออกไปต่างประเทศแหละ คุณจะต้องเสียภาษีเนาะซึ่งผมก็มีใน Dime FCD เนาะผมเก็บเป็นเงินสำรองเอาไว้นะครับแต่ว่าผมไม่ได้เอาเงินสำรองอันนั้นนะมาซื้อหุ้นมันเป็นคนละส่วนกัน ผมก็เลยทิ้งเงินไว้ในโบกของผมอันเดิม แล้วก็ซื้อ SGOV แบบนี้เนาะก็จะได้ปันผลเป็นดอกเบี้ย แต่ก็ถ้าอย่างที่บอกว่าคุณต้องการแค่เงินสำรองเนี่ยก็ Dime FCD ก็ได้ ซึ่งผมก็มีเงินสำรองใน Dime FCD นะครับ ซึ่งเต็มโควต้า 5%เรียบร้อยแล้ว ส่วนอื่นก็มีอีก อย่างเช่น Crypto Staking เนาะผมขอไม่แนะนำ Exchange ละกัน เพราะว่ากลตเขาค่อนข้างเคร่งนะเดี๋ยวนี้ ก็เอาเป็นว่าแล้วแต่ Exchange นะครับว่าจะได้ดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ถ้าฝากแค่ 1-200 เนี่ยมันก็จะได้ประมาณนี้แหละ 5-10% USDT หรือ USDC อะไรพวกนั้นนะซึ่งทั้งสองอย่างแน่นอนว่าคุณอาจจะมีโอกาสขาดทุนค่าเงินถูกไหมครับเพราะว่าถ้าเราดูตั้งแต่ต้นปีนะถ้าคุณแลกที่ 35 บาท ตอนนี้มันอยู่ที่ 32.5 คุณขาดทุนไปแล้ว 6%ก็ไม่คุ้มกับดอกเบี้ยที่เสียไปถูกไหม แต่ผมรู้สึกว่ามันขึ้นอยู่กับจุดประสงค์แหละ ก็ถ้าคุณถือระยะยาวไปอีก 5 ปีอย่างเงี้ย เดี๋ยวค่าเงินนะครับมันก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงไปตลอดเองอ่ะ คุณก็จะไม่ได้แลกที่ยอดดอยทุกอันอยู่แล้วถูกไหม อย่างผมก็มีแลกที่ยอดดอยด้วยนะ ผมก็มีแลกที่ข้างล่างด้วย มันก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันเอง แล้วก็จุดประสงค์หลักของผมก็คือถือไปได้เลยอีก 10 ปีผมไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนกลับมาเป็นเงินบาท เพราะว่าผมต้องการซื้อหุ้น ผมแค่รอเวลาเฉยๆ แต่โอเค ถ้าคุณไม่อยากขาดทุนค่าเงินเลยนะครับ คุณก็ลองมองไปที่พวก Money Market ของไทยก็ได้เนาะ ก็คือพันธบัตรของไทย ก็มีกองทุน Money Market เยอะแยะเลย แต่ว่าผมไม่เคยใช้นะครับ ก็จะไม่สามารถแนะนำได้ แต่ว่าส่วนใหญ่เท่าที่เห็นนะ มันก็จะอยู่ประมาณ 1-3%แต่คุณไม่ต้องรับความเสี่ยงเรื่องค่าเงินไง ก็จะดีตรงนั้น ซึ่งยังไงผมแนะนำอยู่แล้วว่าถ้าใครอยากจะลงทุนนอกที่แลกเป็น USD ก็ต้องเป็นเงินเยนที่คุณพร้อมที่จะถือเป็น 10 ปีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นค่าเงินน่ะมันไม่ได้กระทบกับเราขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคุณก็แลกตอน 35 บ้างเดี๋ยวคุณก็แลกตอน 30 บ้าง มันก็เป็นเรื่องปกติ สุดท้ายค่าเฉลี่ยมันก็จะหารออกมาเองเนาะในระยะเวลาระยะยาว มาที่ topic สุดท้ายก็คือทำไมผมยังกล้าซื้อหุ้นอยู่วะ ทั้งๆที่ตลาดมันเพิ่งจะ all time high นะครับ ก็จะเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาเนาะตั้งแต่ 27 June ที่ทำคลิปที่แล้วไปเนี่ย 24 มั้งผมก็ยังซื้อมาตลอดนะครับ คือซื้อตัวเดิมอ่ะไม่ได้ซื้อตัวใหม่ เพราะว่า position ผมมันยังน้อยอยู่ แล้วก็อย่างที่บอกว่ามีเงินพร้อมที่จะเติมเนาะแต่อีกเหตุผลหลักๆ ก็คือการซื้อที่ all time high ครับผมเอาบทวิจัยบท research มาให้ดูกัน สุดท้ายแล้วนะครับ สัก 5 ปี cumulative return เนี่ย การลงทุนที่ all time high อย่างเดียวเลยนะ สมมติว่าคุณซื้อทุกครั้งที่มัน all time high ผลเฉลี่ย 5 ปีครับ คุณชนะคนที่ซื้อวันอื่นด้วยซ้ำอะแต่โอเค ผมหาอีกเจ้าหนึ่งมา เขาบอกว่าคนที่ซื้อแต่ all time high เนี่ยแพ้นะ 1 ปี 3 ปี 5 ปีเนี่ยแพ้นะ แต่ผมอยากให้สังเกตเปอร์เซ็นต์ครับ คือแพ้ 1%สุดท้ายแล้วครับ จะชนะหรือจะแพ้เนี่ย ถ้าระยะเวลานานพอจริงๆอ่ะ สิ่งที่สำคัญคือเวลาในตลาดไม่ใช่timing ของตลาดครับ เพราะฉะนั้นคุณจะซื้อตอนไหนอ่ะก็ซื้อไปเถอะ มันแทบไม่ต่างกันอยู่แล้ว ถ้าเรามองภาพ long term แล้วก็เรา stay invest เนาะ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเสนอวันนี้ก็คือ PE หลาย ๆ เจ้าก็จะออกมาบอกอีกว่า เอ้ย PE มันสูงแล้วนะ ถ้าเทียบกับในอดีตผมก็จะไม่เถียงครับ เพราะว่ามันก็สูงจริง ๆ แหละ เพราะเราดูตรงนี้นะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตรงนี้ PE ของ S&P 500 นะครับ มันอยู่ที่ประมาณ 28 ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาก่อนที่จะตลาดจะเทเนี่ย มันก็เนี่ยเกิน 30 เมื่อไหร่ ก็มีโอกาสที่จะเทถูกไหม อันนี้นี่บ้าบอมากเลย แต่ถ้าเราดูภาพใหญ่ ๆ แล้วครับ ผมจะให้ดูโพสต์นี้ของคุณโจเซฟนะครับ คือหุ้นชุดปัจจุบันที่ดันตลาดขึ้นมาช่วงนี้ครับ กับหุ้นชุดที่ดันตลาดเมื่อปี 19 อะไรพวกนั้นนะมันเป็นชุดหุ้นคนละชุดกัน และ Free Cash Flow Margin ของ 10 หุ้นใหญ่สุดในตลาดตอนนี้กับ 10 หุ้นใหญ่สุดในตลาดเมื่อ 10 20 30 40 ปีที่แล้วเนี่ยมันคนละเรื่องเลยนะครับ แปลว่าชุดหุ้นในตอนนี้ที่แบกตลาดอยู่ มันมีศักยภาพในการทำเงินหรือสร้าง free cash flow เนี่ยมากกว่าชาวบ้าน ก็คือสร้าง earning ได้มากกว่าชาวบ้าน นั่นแปลว่ามันก็ make sense ที่ PE ของชุดหุ้นปัจจุบันควรที่จะสูงกว่าชาวบ้านถูกไหมเพราะ PE คืออะไร price หารด้วย EPS หรือ earning per share ซึ่ง free cash flow per share ของแต่ละตัวเนี่ยมันเทพเจ้ามากกว่าหุ้น 10 ตัวเมื่ออดีตมากๆนะครับ ซึ่งสุดท้ายเนี้ยที่ผมพูดมาทั้งหมดก็คือผมแค่อยากจะย้ำว่าเราทุกคนควร stay invest แค่นั้นแหละ เราเดาอนาคตไม่ได้เนาะแต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือควบคุมเงินตามความสบายใจของเรา อย่างในรูปนี้เราเอาเวลาเราของเราไปโฟกัสกับงานอื่นที่เราจะเอามาเติมพอร์ตได้ดีกว่าไหมแทนที่เราจะมานั่งสนใจว่าเอ้ย inflation ยังไงวะสงครามยังไงวะเราสนใจแค่สิ่งที่เราควบคุมได้ดีกว่าไหมคือถ้าย้อนกลับไปเมื่อ 3 เดือนที่แล้วเนี่ยคุณก็จะเห็นว่าพอร์ตของผมอะมีเงินสดเยอะมากเลย 68%เลยนะแต่ตอนนี้มันเหลือแค่ 7%เองเว้ยไม่ใช่เพราะว่าผมเดาอนาคตเก่งแต่ผมแค่เห็นหุ้นที่มันราคามันแฟร์แล้วก็ตัดเรื่องปัจจัย sentiment ภายนอกออกให้หมดก็แค่นั้นเอง แล้วผมเชื่อว่าถ้าผมแค่ stay invest ไปเรื่อยๆ ยังไงพอร์ตผมมันก็จะโตไปเรื่อยๆ โอเคแหละ ระยะสั้นมันอาจจะร่วงได้ อีก 3 เดือนมันอาจจะกลับไปติดลบอีกก็ได้ ผมไม่รู้หรอก แต่ถ้ามองในระยะยาวอีกสัก 10 ปี ผมเชื่อว่าพอร์ตผมน่าจะโตได้ว่ะทุกคน แล้วก็หวังว่าพอร์ตเราจะโตไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ